สวัสดีครับ อยู่ช่องสายลุยทำกินครับ เดี๋ยวนี้มา เช็ครถหน่อยครับ ตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่ม จะมีเกี่ยวบ้างละ อันนี้ก็ทำใหม่ครับ ปกติตัวนี้จะเป็นแป้นจับครับ ตอนนี้มันไม่ดีมันขาด ก็เลยทำใหม่ แบบเป็นออฟ
รู้ว่านักว่าขนาดนะ
นี่ก็เช็ครถทำสีครับ
ผมต้องดิ
เฮ้ยแอปเอ้ยเข้าไหนวะบอส
ฮะ
เข้า F F อ่ะ
เอฟ
นี่ก็จะใส่บังโคลนอยู่ ทำสีแผ่นเครื่องใหม่ครับ เปลี่ยนกองบนใหม่ด้วย นี่ก็ทำสีตัวกระจายฟางใหม่ครับ
อะไรวะบอส มันล็อกด้านได้ไม่ได้เมื่อกี้มันคืออยู่ นี่ก็
อ้าว นี่ก็ปัดขัดทำความสะอาดครับ นี่ก็เป็นศิษย์เจริญการช่างครับ 2021 เครื่อง26ครับ ปั๊มใหญ่ อันนี้ก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยน roller ใหม่ข้างนึง ครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ งานน่าจะเริ่มมีเกี่ยวแล้ว นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนโทโบใหม่ท่อใหม่ นะครับ นี่ช่างก็พ่นสีน็อตอยู่ครับ นี่ก็เอาบังโคลนข้างนี้มาใส่แล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้วครับ พร้อมลั่นครับ นี่ก็เหลือทำสีที่ตีฟางครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะทยอยคลิปเกี่ยวข้าวมาให้ชมกันนะครับ ข้าวก็เพิ่งเริ่มจะเกี่ยวกันครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ